สวัสดีค่ะคุณอาทิตย์สวัสดีค่ะผู้ชมทางบ้านนะคะ
ครับผมพี่หนูวันนี้มี Initiate Paper กลุ่มธนาคารนะโอ้โห เห็นไส้ในแล้วอ่านไม่ทันนะฮะยังไงฝากพี่หนูช่วยสรุปให้หน่อยนะครับว่ากลุ่มธนาคารนี้มี อะไรน่าสนใจแล้วเราเลือกตัวไหนเป็น top pick ครับพี่หนูครับเชิญเลยครับ
โอเคค่ะ โอเค อย่างที่ทราบกันนะคะว่าของเราเนี่ยคือหุ้นกลุ่มธนาคารก็เป็นอะไรที่เป็นภาพสะท้อนของเศรษฐกิจนะคะ ทีนี้ในแง่ของตัว ธีมของตัวหุ้นกลุ่มธนาคารเนี่ยก็จะมาในธีมเราเรียกว่าแบบเป็น defensive ละกันเพราะว่าในสภาพเศรษฐกิจแบบนี้แล้วก็ในปัญหาหนี้ครัวเรือนในระดับสูงอ่ะเรามองว่า หุ้นกลุ่มธนาคารที่ใช้กลยุทธ์ แบบเหมือนมาถูกทางเหมาะสมกับสภาพแบบนี้แล้วก็เป็น defensive แล้วก็ให้ปันผลที่โอเคอะค่ะรวมถึงมีแนวโน้มผลประกอบการเติบโตเนี่ยก็จะฟิตเข้าอยู่ในธีมนี้ ก็จะมี2ตัวด้วยกันก็คือ TTB กับ BBL นะคะ ราคาเป้าหมายของ TTB เนี่ยอยู่ที่2บาท44สตางค์ 2.44 นะคะแล้วก็ในส่วนของตัว BBL เนี่ย target price อยู่ที่162บาทนะคะ ทีนี้ก่อนที่จะเข้าไปที่ตัวรายหุ้นเนี่ยก็อาจจะขออนุญาตแตะ sector นิดนึง ภาพอาจจะดูเล็กไปแต่ว่าเดี๋ยวเรา brief ให้ฟังคร่าวๆนะคะก็คือทาง KSS Research เนี่ยก็มีการคาดการณ์จริงๆเรามีการปรับการคาดการณ์ GDP growth ปีนี้อยู่ที่ลงมาอยู่ที่ 2.7% นะคะจากก่อนหน้าอยู่ประมาณ3ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าตัวที่ drive จริงๆเนี่ยก็เป็นตัว private consumption นะคะซึ่งจริงๆอันนี้ก็โตมาตลอดเลยถึงแม้ว่าโอเคมันอาจจะโตน้อยกว่าปีที่แล้วแต่ว่ามันก็ยังโตต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพของ ตัวที่จะ drive loan growth จริงๆเท่าที่เราดูคือเราใช้วิธีทาง bottom up approach ก็คือนำจากตัวหุ้นกลุ่มรายตัวที่แบบ ตีขึ้นไปนะคะแล้วก็ในส่วนของตัว top down ก็คือดูจากในภาพของ macro ลงมาเนี่ยมันก็ล้อกันสอดคล้องกันเป็นอย่างดีโดยที่ เรามองว่าในแง่ของตัวสินเชื่อ กลุ่มธนาคารเนี่ยน่าจะเติบโตได้ค่อนข้างต่ำคือจริงๆโตแค่ประมาณ 0.9% year on year เทียบกับปีที่แล้วก็คือจริงๆเกือบจะ flat เลยแหละ คราวนี้คือตัวที่ drive เนี่ยก็จะเป็น consumer loan เพราะว่าพอมาดูไส้ใน breakdown ของตัวสินเชื่อค่ะจะเห็นว่าจะมี corporate อยู่ที่ 35% ก็คือหุ้นแบบกลุ่มภาคธุรกิจนะคะแล้วก็มีกลุ่ม รายย่อย สินเชื่อรายย่อยหรือว่า consumer loan หรือว่า retail เนี่ยอยู่ 37% นะคะแล้วก็มีส่วนที่เป็นSME 17% international ก็คือหุ้นที่แบบธนาคารที่มีการมีเครือข่ายต่างประเทศนะคะอยู่ที่ 8% แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นของอย่างเช่นกรุงไทยเนี่ยก็จะเป็นส่วนของสินเชื่อที่ให้กับรัฐบาลแล้วก็รัฐวิสาหกิจนะคะอันนี้เป็นภาพสำหรับเฉพาะ5แบงค์ที่เรา cover นะคะก็จะมี BBL TTB KTB KBank แล้วก็ SCB อันนี้คือเป็น breakdown ของในแง่ของตัวภาพสินเชื่อคร่าวๆของปีนี้ ทีนี้เนี่ยตัวที่ drive เนี่ยจะเป็นตัว consumer loan ซึ่งก็เป็น portion ประมาณ 37% นะคะ แล้วก็มี international ด้วยแหละก็เพราะว่าอย่าง BBL เนี่ยเขาก็มี ตัวสินเชื่อต่างประเทศที่เข้ามาช่วยทำให้โต เพราะว่า เนื่องจาก GDP growth เราตัวแค่ 2.7 เนี่ยมันค่อนข้างโตต่ำมากเอางี้ละกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ธนาคารที่มองว่าจะมีการดึง สินเชื่อจากต่างประเทศเนาะที่มี GDP growth ที่สูงกว่าเราเนี่ยเช่น region เช่นอินโดนีเซียอย่างเงี้ย ที่ทาง IMF เขา forecast ที่ 5%เนี่ยมันก็จะช่วย drive ในแง่ของตัว loan growth หรือว่าสินเชื่อการเติบโตของ BBL ได้เป็นอย่างดีนะคะ ทีนี้พอมาดูด้านขวานี่คือรูปล่างสุดขวาเนี่ยมันก็คือจะจริงๆจะให้เห็นแค่ว่าพอเราเบรกเข้าไปในสินเชื่อ consumer loans แล้วเนี่ย mortgage loan หรือว่าสินเชื่อบ้านเนี่ยเป็น portion ประมาณครึ่งหนึ่งเลย แล้วก็ในส่วนของตัวที่เป็น hire purchase หรือว่าสินเชื่อรถยนต์เนี่ยก็จะอยู่ที่ 13%เนาะแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น credit card นะคะซึ่งตรงนี้มันทำให้เห็นว่ามันก็จะล้อไปกับภาพของ ที่ถ้าหลาย ๆ ท่านได้ฟังเกี่ยวกับปัญหาหนี้ครัวเรือนเนี่ยก็ไม่แปลกใจที่ทำไมหลัก ๆ เนี่ยจะเป็นหนี้บ้านแล้วก็หนี้รถ เพราะมันเป็น portion ใหญ่ที่อยู่ใน consumer loans เนี่ยแหละค่ะ สไลด์ถัดไปได้เลยค่ะ จริง ๆ แล้วเนี่ยภาพคือพอเราเห็นสินเชื่อไม่ค่อยโตเนี่ยพอมาดูในแง่ของ ตัว อันนี้อันน่าจะสลับกันนะคะอันไม่เป็นไรแต่ว่าทีนี้คือถ้าดูภาพบนขวาเนี่ยจะเห็นว่า พอมาดูในแง่ของตัว NIM คือ loan ก็ไม่ค่อยโต NIM ของกลุ่มแบงก์เป็นยังไงคือ NIM เนี่ยก็จะเห็นว่าอันนี้คือเราแค่โชว์ให้เห็นว่าตอนที่เป็นดอกเบี้ยขาขึ้นกับดอกเบี้ยขาลงเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าจริงๆแล้วภาพของการดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยมันเอื้อ benefit ในแง่ของ NIM expansion ของกลุ่มแบงก์ค่อนข้างเยอะ แต่เทียบกับขาลงเนี่ยก็เห็นว่าเขาค่อนข้างจะค่อนข้างลงได้เขาเรียกว่าอะไรในแง่ของตัวโมเมนตัมเนี่ยจะค่อนข้าง สู้ขาขึ้นไม่ได้เอางี้ละกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเรามองว่าใน KSS Research เราเนี่ยคาดว่าจะมีการ cut ดอกเบี้ยประมาณกลางปี โดยเฉพาะแล้วก็ปกติเนี่ยเท่าที่เรา keep track data ในกลุ่มนี้เราเห็นว่ามันจะ lag ประมาณ1 quarter นะคะซึ่งแปลว่าสมมติว่าเขาปรับประมาณกลางปีเนี่ยกว่าจะส่งผลในการที่จะเข้ามาอยู่ในหุ้นกลุ่มแบงก์แล้ว impact กับ NIM เนี่ยมันก็จะอยู่ในช่วงประมาณ อาจจะปลายปลายไตรมาส3ต้นไตรมาส4ในไตรมาส4ประมาณนี้นะคะซึ่งตรงนี้ก็จะส่งผลให้ในกลุ่มแบงก์เนี่ยเรามองว่า NIM เนี่ยจะแคบลงประมาณ 20 basis point โดยเฉลี่ยนะคะของในกลุ่มที่เราดู ทีนี้เนี่ย พอมาดูในแง่ของ loan ก็ไม่ค่อยโต NIM ก็ขาลงด้วยแล้วจะยังไงต่อ คือธีมเราเป็น defensive เพราะว่าเรามองว่าโอเคถึงแม้ว่า loan โตต่ำ แล้วก็ NIM เนี่ยขาลง แต่ว่าในแง่ของตัว asset quality เนี่ยก็เป็นประเด็นสำคัญ เพราะว่าท่ามกลางปัญหาหนี้ครัวเรือนสูงเนาะ พอมาดูในแง่ของตัว provision แล้วก็รวมถึงปัญหาหมายถึงภาพของเศรษฐกิจที่มันดูยังไม่ค่อยฟื้นตัวดีเนี่ยจริงๆมันคือรูปขวารูปซ้ายล่างนะคะก็เห็นว่าไตรมาส 4 เนี่ยทุก 5 แบงค์ที่เรา cover เนี่ยเขา up ในแง่ของตัว gear up อะเนาะก็คือเพิ่มในแง่ของตัว provision เข้ามายิ่งค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะอย่าง TTB เนาะก็ขึ้นมาแบบเป็น 100% ทั้ง year on year และ Q on Q แล้วก็ลองมาที่ KTB อันนี้ก็คือมีทาง extra provision ที่สามารถเอา tax เข้ามาช่วยด้วย เพราะว่าอย่าง TTB เขามี เขาเรียกอะไรผลประโยชน์ทางภาษีเนี่ยเข้ามาช่วยทำให้เขาสามารถที่จะเพิ่ม coverage ในแง่ที่จะล้อไปกับ ตัวเขาเรียกว่าการตั้งสำรอง รวมถึงจัดการในแง่ของตัว คุณดูในแง่ของคุณภาพสินทรัพย์ได้ค่อนข้างดี เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นตัวที่เป็นหนึ่ง top pick เรา เพราะว่าเรามองว่ากลยุทธ์ของเขาที่โต loan ในลูกค้ากลุ่มเดิม แล้วก็ยังสามารถที่จะ จำกัด NPL ได้ในระดับที่ไม่ถึง 3% นะคะ Credit Cost ก็ต่ำทำให้ earnings เข้ามาโตด้วย แล้วจ่ายปันผลได้เยอะขึ้นด้วยก็เป็นจุดที่น่าสนใจ ค่ะ ส่วนทางขวาบนเนี่ยอันนี้ก็คือให้เห็นดูว่า Credit Cost เนี่ยของหลายๆเจ้าเนาะคืออย่าง KBank ก็ Credit Cost สูงที่สุดในปีที่แล้วรองลงมาก็จะเป็น SCB TTB อันนี้ก็ไม่แปลกใจเพราะว่า ทั้ง 3 ตัวนี้เป็นหุ้นที่มาทาง consumer loans ค่อนข้างเยอะ KTB เองก็มีเกือบครึ่งหนึ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคือก็จะเป็นจุดที่ credit cost ก็ถ้าเกิดคุณเกียร์ไปทางที่แบบเสี่ยงสูงเนาะแล้วก็ high yield เนี่ยมันก็จะมีความเป็นไปได้ถ้าเกิดคุณจัดการกับ asset quality ได้ไม่ดี มันก็จะ reflect มาที่ credit cost แล้วก็ NPL ซึ่งก็จะเห็นว่าโดยเฉพาะของ SCB กับ KBank ก็ค่อนข้างสูง ก็ยังต้องใช้เวลาในการที่จะจัดการตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าในแง่ของตัวผลประกอบการ ของหุ้นกลุ่มแบงก์เนี่ย TTB จะเป็นตัวที่น่าจะทำอัตราการกำไรเติบโตได้สูงสุดในปีนี้อยู่ที่ 12% year on year นะคะแล้วก็รองลงมาด้วย KBank โทษค่ะ BBL นะคะอยู่ที่ 7% ในขณะที่เรามองว่า SCB KBank แล้วก็ KTB เนี่ย earnings น่าจะลดลง จากผลกระทบที่จะคาดว่า NIM จะมีการปรับตัวในช่วงครึ่งปีหลังเนาะแล้วก็ในส่วนของตัว Credit Cost หรือว่าตัวที่เขาต้องตั้งสำรอง แล้วก็ NPL ที่ยังคิดว่าน่าจะต้องมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะที่อยู่ในระดับสูงด้วยทำให้เข้ามา eat up ในส่วนของตัว earnings growth ของตัว 3 ตัวนี้นะคะส่วน top pick เนี่ยเราก็จะเป็น TTB กับ BBL ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ TTB target price 2.44 recommend buy นะคะแล้วก็ BBL เนี่ย target 162 บาทก็ buy เช่นกัน ทีนี้ในส่วนของตัว อีก 3 ตัวเนี่ยในแง่ของตัว SCB KBank แล้วก็ KTB เนี่ยจริงๆทั้ง3ตัวนี้คืออย่างโดยเฉพาะอย่าง SCB เนี่ยก็จ่ายปันผลก็มีการประกาศจ่ายที่สูงมาก 80% payout คิดเป็น 80% payout เป็นประมาณ 10 บาท 30 สตางค์ปีที่แล้ว ซึ่งอันนี้เนี่ยเรามองว่าไม่น่า sustain ปีนี้เขาน่าจะกลับไปอยู่ประมาณ 60% level เพราะฉะนั้นเนี่ย yield ตัวนี้ก็จะตกหล่นจาก 9% ไปอยู่ประมาณ 7% สำหรับ SCB ในขณะที่ พอมาดู TTB อะค่ะ TTB เนี่ยเนื่องจากว่า earnings เขาโตด้วย แล้วก็มี tax benefit เข้ามาช่วยด้วยนะคะราคาที่ asset quality ก็คุมได้ค่อนข้างดี เพราะฉะนั้นเนี่ย ในส่วนของ dividend เรามองว่าเขาจะมีการเพิ่มแง่ของ payout น่าจะเพิ่มขึ้นเนาะแล้วก็สุดท้ายมันก็จะ reflect มาที่ dividend yield แล้วก็ ROE ก็สูงขึ้นด้วยนะคะสำหรับ TTB เนี่ยคาดว่า yield จะอยู่ประมาณ 8%นะคะสำหรับปี 24 นี้นะคะ ส่วน BBL เนี่ย yield ก็อยู่ประมาณ 5%และขณะเดียวกันเนี่ยก็เป็นหุ้นที่ valuation ถูก price book ถูกสุดเลย 0.5 เท่า แล้วก็ asset quality strong มาก coverage ratio แบบเกือบ 300%เพราะฉะนั้นคือเขาทั้งสองตัวมันมีตัวช่วย แล้วก็เป็นตัวที่ เสี่ยงน้อยสุดในกลุ่มแบงค์นะคะ ล่างสุดอันนี้ก่อนจบนะคะ ก็จะอันนี้คือเป็นแบบดู price performance จะเห็นว่าโอเค ถึงแม้ว่า TTB เรามองว่าโอเคมันก็ reflect เข้ามาแล้วล่ะที่เขามองว่าโอเค benefit ตรงนี้เข้ามาแต่ว่า earnings ที่จะ deliver โตต่อเนี่ยเรามองว่ามันก็จะเป็นตัวที่ prove ว่าไม่ใช่เฉพาะ tax นะ operation เขาก็ improve ด้วย จากกลยุทธ์ที่มันมาถูกทางแล้วเหมาะสมกับสภาพเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ นะคะเดียวกันเนี่ย SCB ที่ขึ้นมาเนี่ยอันนี้คือเรามองว่ามีความเสี่ยงในแง่ของตัว earnings revision ที่ว่าน่าจะต้องมีการปรับ จากการที่ NIM contraction หรือว่าคาดว่า NIM จะได้รับผลกระทบในช่วงจากการปรับดอกเบี้ยกลางปีนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวที่ยัง underperform เนาะ KBank BBL KTB คือเรามองว่าอย่าง KTB เนี่ยก็ยังมี overhang อยู่ในส่วนของตัว provision ที่เขาตั้งไว้เยอะในไตรมาส 4 เพราะว่าเรามองว่ามันยังไม่หมดปีนี้คงยังมีต่อนะคะก็เดี๋ยวคงต้องรอดูอีกทีหนึ่งว่าจะตั้งยังไงแต่ว่าคิดว่ายังไงก็ตามก็น่าจะใกล้ๆกับปีก่อน คือแต่ว่าก็จะ soft ลงมาหน่อยหนึ่งนะคะในส่วนของตัว KBank KBank เนี่ยเรามองว่า asset quality ยังเป็นประเด็นอยู่ ก็จะทำให้ตั้งสำรองยัง credit cost ยังยืนอยู่สูง เพราะฉะนั้นเนี่ย earnings ทั้ง KBank และ KTB คาดว่าจะลดลง ส่วน BBL เนี่ยเราคิดว่าถ้าเขาสามารถแก้ปัญหาในแง่ของหมายถึงว่าเคลียร์ภาพของการที่ใน NIM contraction ลงได้ ในขณะที่ asset quality เขา strong อยู่แล้วคนไม่ได้ question ตรงนี้ ก็น่าจะทำให้กลับมา perform มากขึ้น ก็จะประมาณนี้ค่ะคุณอาทิตย์ค่ะ
พอดีช่วงที่ผ่านมาเราเห็นโบรกฝรั่งเนี่ย
ค่ะ
downgrade กลุ่มธนาคารบ้านเราลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับในมุมตรงนี้เนี่ยราคามันสะท้อนกับสิ่งที่เขามองไปแล้วหรือยังหรือว่ามันยังมีdownside ที่จะลงได้อีกไหมครับพี่หนูครับ
โอเค เท่าที่เราดูเนี่ยคือ เขา downgrade KBank ในแง่ของตัวปันผลที่ต่ำกว่าที่เขาคาดไว้ เขาคาดปันผล 9 บาท แต่ว่า KBank ประกาศจ่ายล่าสุดเนี่ย6บาท50 มันก็เลยทำให้เหมือนเขามองว่าเออทำไมน่าจะจ่ายได้เยอะกว่านี้นะอะไรทำไมไม่จ่ายอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เขามองว่า อาจจะผิดคาดไปในแง่ของจะเล่น KBank ไปแง่ของตัวปันผล ประกอบกับมองว่า loan growth เขา question loan growth ว่าที่ KBank ตั้ง management ตั้งเป้า guidance ว่า 3-5%น่าจะไปไม่ถึง
ครับ
ในสภาพเศรษฐกิจแบบนี้ ซึ่งมันก็ล้อไปกับของเราอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นคือก็มองดูแล้วคือ earnings ก็ไม่น่าจะเติบโตได้เอามาจ่ายปันผลซะดีกว่าหรืออะไรประมาณนี้แต่เขาก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นประเด็นหลักใน report ของเขาเท่าที่เราเห็นนะคะสำหรับเคแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเขาอัปเกรด SCB นะ เพราะว่า เขามองว่าปันผลที่จ่ายล่าสุดเนี่ย payout สูงแบบนี้คือน่าจะเป็นตัวที่แบบก็คือ turn เหมือนเป็นตัวที่ทำให้ ROA เขาเพิ่มสูงขึ้น แต่ว่าเราก็มองว่าไม่น่า
อืม
sustain คือเรามองเห็นต่างนิดนึง เพราะว่าเรามองว่าการที่ทำแบบนั้นเนี่ยมันไม่ดีกับทาง แล้วการที่ grow แบบเติบโตด้วย high yield ด้วยมันมีความเสี่ยง ในแง่ของตัว
อืม
capital adequacy ratio มันไม่ค่อยคุ้มกันกับการที่ต้องมานั่งจ่ายเยอะขนาดนี้ค่ะ
ครับผมขอบพระคุณครับพี่หนูครับโอ้โฮวันนี้เดี๋ยวจะให้พี่หนูไปพักผ่อนก่อน
ขอบคุณค่ะ
<chuckles> นะครับเพราะว่า paper นี้ไม่ธรรมดานะครับใช้เวลานานพอสมเขาเรียกว่าอะไรนะ มันเหนื่อยแน่นอนอะนะครับกับการที่มาเขียน paper แบบเยอะขนาดนี้นะครับชื่นชมนะครับพี่หนูนะฮะ อะนะครับใครที่อยากจะรู้เรื่องราวของแบงก์ใครอยากจะรู้พื้นฐานของแบงก์หรือจะอยากจะรู้แนวโน้มของแบงก์บ้านเราเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
paper นี้ห้ามพลาดนะฮะ50กว่าหน้านะครับวันนี้ขอบพระคุณพี่หนูมากๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ